สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ ทางช่อง YouTube ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับที่ติดตามถังรถเดิมรถบ้าน ทางช่อง YouTube มื้อนี้ มีรถเข้าใหม่อีกนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดห้า อินเตอร์ เครื่องอินเตอร์ปีศูนย์หกครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป เครื่องดี หน้าหลังเดิม วิ่งไกลสบาย ภายในสวยสะอาดครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เงินสดลดได้ครับ ตัวนี้ราคาเราขาย เงินสดลดได้ครับ รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนครับ เครื่องดี หน้าหลังเดิมไม่มีชนครับ รับประกันบ่มีชนนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ เบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยครับ ฝากกดติดตามไว้น้ำแน่ก็แล้วกันครับ มีรถเข้าใหม่เรื่อยๆนะครับ เพื่อมีรถเข้าใหม่จะไม่ได้ พลาดเสียโอกาสครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องครับ รถเดิมนะครับ ไม่อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น โลครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ รางน้ำสวยๆครับ ข้างหน้าเดิมครับ เครื่องแน่นนะครับ ฝากติดตามน้ำแนวกันแล้วกันครับ รายละเอียดด้านล่างนะครับ สนใจดูรถได้ที่อำเภอลืออำนาจครับ จังหวัดอำนาจเจริญ ติดถนนชยางกูลนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ